เอ้ย อุ้ย ตื่นเต้นบักคักเพิ่นว่าจะเอิ่นมันมันสิเสียสมาธิว่าสัตว์คลิปที่แล้ว <laughs> เฮ้ย งูหยังว่าตัวใหญ่แท้ ฮะ อุ้ย อดเอื้อนได้บ่นี่ งูหยังน่ะน่ะ <laughs> อุ้ย อุ้ยอีน้องนุ่นก็เก่งแท้เอาเอา อืออือ โอ้ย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  เฮ้ย ขย้อน เรียนเมียบ้านล่ะเด้ ไอ้โดบ่ไปนำเราเห็นงูน่ะ ว้า ถามว่างูหยัง ฮะ เอาคือบ่เว้า เอ๊ะ มันคือลายลายจั่งซั้น โอ้ หนักละ อู้อู้ ขาดเครื่องแล้วแหมยังบ่นี่อยู่ พอแล้วมั้งโด บอกแล้วว่าอีน้องนุ่นบ่มามันเข้าบ่ได้วะ สิดมาใส่คนนะ ปาดคอเด้ เพิ่นน่ะตัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้ยยุงก็หลาย อื้อ หนีหนีหนีพอแล้วขึ้นรถไปกลับบ้านไป
ไปขึ้นรถเมื่อบ้าน
พอแล้ว เฮ้ยเจ้าก็สิไปกล้าจับมัน บ่ทันตายอยู่ ขาดครึ่งแล้วยังบ่ตายอยู่ บ่ บ่กล้าเข้านอนเมียบเฝ้าเอาป้าดพุ่นน่ะตัวบักเหย้าหนึ่ง
งูสิงดง
ยกขึ้นจังซี่ดิ พุ่นน่ะป้าดสูงกว่าคนอีก
ผู้ใดได้มาเอา ด่วนเลยผู้ใดที่กินต้มงูสิง
<laughs> เฮ้ย
คุณน่ะ สิงดงเล่น
อย่ามาใกล้คนคักปานนี้
เอากายเบิ้งใกล้ๆ
กะมันยันเฮ้ย ไปไกลๆ เบิ่งเบิ่งไกลๆก็ได้เออ
ผู้ใดที่เอาไปต้มสั่งมาเลย เดี๋ยวไป
เฮ้ย
มามาขึ้นรถไปเมื่อบ้านเร็วมา
<laughs> เมียแห้ง เบิ่งดูเบิ่งนักล่าเบิ่งหน้านักล่าดูเบิ่งสงาบสะเงย เอ๊ะ พุ่นน่ะเอาเอาไปแล้ว